สวัสดีครับ มาอีกแล้วมาชมกัน ถ่ายไกลๆถ่ายไกลๆโอเคอันนี้เห็นไหมแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็ก อย่างเงี้ยครับแผ่นใหญ่นะครับตัวนี้เราก็ทำนะครับแผ่นเล็กก็ทำนะครับตัวนี้จะเป็น ไม้สักสวนป่านะแต่ไม้สักสวนป่าของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีอายุนะครับ เนี่ยด้านกระพี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อหน่อยนะฮะ ตัวนี้40คูณ60นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้50คูณ70นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวใหญ่แผ่นใหญ่เนี่ยนะ80คูณ1.50 เมตรนะครับความหนาทั้ง3แผ่น อยู่ที่ 2.2 นะครับ 2.2 2.2 ก็คือ2เซน จุด2เซนนะ2กับ2มิลนะครับ2เซน2มิลคือ22มิลนะครับ คือที่นะครับ ลูกค้าสั่งมาแบบนี้ เราก็ช่วยลด นะฮะค่าใช้จ่ายดีกว่าที่เราจะไปสั่งไม้แผ่นๆคือใช้เท่าไหนนะครับสั่งเท่านั้นนะครับ ทางแสงประไพนะครับ ยินดีรับใช้นะครับ จะสั่งเท่าไหร่กี่แผ่นแผ่นเดียวชิ้นเล็กเราก็ทำนะครับชิ้นใหญ่แผ่นเดียวเราก็ทำนะครับคือสั่งได้ ตลอดนะครับยินดีบริการนะครับ โอเค นะครับถ้าคุณลูกค้านะครับ สนใจนะครับสอบถามได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 081-701-9172 นะครับ เพราะว่า ทางเรายินดีบริการอยู่แล้ว ถ้า ไม่เข้าใจหรือสอบถามอะไรโทรได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ